สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผมครับ ครับวันนี้ผมเดินทางผ่านมานะครับเนาะเห็นเจ้าบ้านเปิ่นกำลังใส่แหน่งกันนะครับเนาะเป็นแหน่งปลาซิวนะครับเนาะปะเนาะ
ค่ะปอดถาต่อเปิ้น
ครับ เป็นแหน่งปลาซิวนะครับนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเอ่อน้ำเพือนะครับนะครับ ปอบนใส่ปลาซิวนะครับนะดัก
ดึงร่อนขึ้นมาเปิ้นพอติดนักน้อยตรงไหนยกขึ้นน้อยป้อ
ได้นักก็ครับ
เนี่ยมันติด
นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่มันไอ้นี่มันนักทนายนี่
กำกำลังลงเนี่ยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
กำลังลากอยู่นั่นขึ้น
นะครับเดี๋ยวพอเป็นกำลังลากนะครับเนาะ
เออมันติด
ครับ
เออเดี๋ยวเราลองดู
เดี๋ยวรอแฮมสักกัมนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้นักได้น้อยนะครับ
อันนั้นอันนี้มันจะนักขนาดละติดหนา
นะครับ ครับ
ดึงขึ้นจะจะปอแป้งเนาะ
อันนี้น้ำหนักนะครับเนาะน้ำขึ้นเนี่ยนะครับ
น้ำนักเจ้าน้ำขึ้น
อืมนะครับ
นางก็
นะครับ อยู่สองคนนะครับเนาะพอเป็นอยู่ ด้านนี้คนแล้วก็ พุ่นหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะหาอยู่หากินนะครับ
อ่าปลาสิลูก
ใส่แหน่งนะครับ
อ่าวุฒิสายได้ยกโซขึ้นแต่พุทธหันหน้าไปให้โซใส่กล้องให้
นะครับ เดี๋ยวลองพอแล้วครับได้นักได้น้อย
ถ่ายให้ให้บ้านเราดูหน่อย นุปลาใหญ่ออก
ปลาก็ออกเหมือนกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่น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 
อืม ส่วนใหญ่ปลากดก็ครับ
ค่ะปรากฏค่ะ
นะครับเดี๋ยวลองพอแล้วพอเปิ่นจะได้นักได้น้อยนะครับ
อ่ากำโซ จ้ายกขึ้นโซ นั่นนะตรงนั้นแหละยกขึ้นเลยเออ
เอาก็ได้อยู่นะครับเนาะ
เออนั่นแหละล้างก่อนเออแล้วก็วางขึ้นยาวๆเจ้ายืนกำเลยป่าบหานะเห็นป่ากระจก
นะครับท่านผู้ชมครับ
เออนั่นแหละ
ได้หลายอยู่นะครับนะครับ
นั่นน่ะ นี่ยังน้อยนี่เจ้าขอโทษเสียขอโทษ
อันอันนี้ยังน้อยอยู่นะครับ
เจ้าน้อย
ก็แต่ได้นักกว่านี้นะครับเนาะ
นั่งอยู่หันกลับเป็นโลโลพุ่น
กำถ้วยสองถ้วยมั้งครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ
หมดก่อนได้โล เอาแหน่งเหรอ เปิด อ่ะตัวเนี้ย
ขี้โคลนให้ไหนนักพ่องนะครับเนาะ โคทั้งนั้นนะครับเนาะ นะครับเอาก็พอได้อยู่นะครับเนาะ
ครับ
เราไปไซส์ตรงไหนครับปุ้นครับ
เลาะเลาะตั้งแต่ปุ่นมา
อ๋อ
มาแล้วนั่นเจ้ามันเห็นมันอยากมา ปล่อยให้มันมา
นะครับ
ได้มาป่ะ ไหน นะ หน่อยเดียวนี่ไม่ถ่ายเนี่ยเขาได้ถ่ายวิดีโอเห็นไหม
ไปไปไหนมาครับ
เนี่ยไปหาปลาซิวเหมือนกัน
อ๋อ อ่านะครับ
มันน้ำไหลเพราะเซี่ยวมือนี่
ครับอ๋อ ซอยซอยมันตึงกับลงมดนะครับเนาะ
ลงอยู่ค่ะอันตกข้างกับข้างค่ะ
อ๋อนะครับ
แล้วก็มาดึงออกเอง
ครับก็ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ
ใหญ่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ยุ่มกันนะครับ อืมนะครับ ปลาซิวนะครับ นะครับได้เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
พอได้ซา
ครับปอได้ซาปอได้ก้อยนะครับเนาะ
พอได้ซาพอได้ก้อย
ครับเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะบักโซนี่หอยจูบลูกโตดูนี่หอยค่ะ
อืมนี่หอยจูบนะครับเนาะ
จูบ หอยขมจูบ
หอยขมนะครับนะครับ
ค่ะ นี่ก็ใช่หมด
นี่นี่ก็แม่นนะครับเนาะ
แม่นหมดเลยนี่ค่ะ
โอ้อันอันนี้ไปซ่อนตรงไหนมาครับนี่
นี่งมมาเรื่อยๆจะอีละค่ะนี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นะค่ะหอยขม
หอยขมหอยจูบนะครับ
ค่ะ
เยอะแยะเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับปลาก็ได้นักเหมือนกันนะครับเนาะได้ได้ปลากดตัวนะครับเนาะ
นักค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ
อืมนะครับนะครับท่านผู้ชมดูครับ
นี่ค่ะ
อืมนะครับหาอยู่หากินบ้านเฮานะครับเนาะ
ค่ะ
น้อย
นะครับ
ค่ะ
โอ้มาจับ เนี่ยเปิ่นพอดีนะครับเนาะเดี๋ยวปอเปิ่นแม่เปิ่นก็จะปิกกันละนะครับเนาะ นะครับครับอันนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบบรรยากาศนี้นะครับเนาะเสาะว่าหากินนี้นะครับเนาะใส่เบ็ดใส่แน่งนะครับเนาะตกจำนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนเนี่ยฝากติดตามแหมกำวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับป้อแม่ขอบคุณเจ้านั่งนะครับผมขอบคุณครับครับปะกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผมครับ